วิธีการเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ TikTok ให้ทำตามแบบง่ายๆ วิธีนี้ได้เลย ก็ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่แอป TikTok จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมากดตรงโปรไฟล์ทางด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับมาดูก่อนว่าโปรไฟล์ TikTok จะมีชื่ออยู่ สอง จุดนะครับ จุดที่ หนึ่ง ก็คือชื่อด้านบนตรงนี้ และจุดที่ สอง จะเป็นชื่อผู้ใช้งาน ชื่อผู้ใช้งานนะครับจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ และจะมีแอดอยู่ข้างหน้าชื่อของเรานะครับในรูปแบบนี้เลย ก็เรามาเปลี่ยนทีละจุดกันเนาะ เริ่มจากชื่อข้างบนเลย ชื่อข้างบนจะอยู่ตรงนี้เนาะ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ให้เพื่อนๆมากดแก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ชื่อตรงนี้เลยครับ อ่าชื่อตัวนี้นะครับเราสามารถตั้งซ้ำกับคนอื่นได้ เราจะตั้งเป็นภาษาไทย หรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะครับอ่าก็ให้เราลบชื่อเก่าก่อนเนาะ และให้เพื่อนๆนะครับพิมพ์ชื่อที่เพื่อนๆต้องการเข้าไปเลยอ่าจากตัวอย่างผมเปลี่ยนเป็นสอนใช้ แอนดรอยด์ แล้วกันเนาะถ้าได้ชื่อที่พอใจแล้วให้เรากดบันทึกตรงนี้เลย อ่าจากนั้นนะครับสถานะก็จะขึ้นว่าบันทึกแล้วให้เรากด back กลับเนาะ โอเค ตอนนี้นะครับชื่อข้างบนก็จะเปลี่ยนไปเป็นชื่อที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้เนาะ อ่าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนจุดที่สองนะครับชื่อผู้ใช้งานจะอยู่ข้างล่างตรงนี้เนาะ ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ให้กดไปที่แก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้มากดชื่อผู้ใช้งานตรงนี้ได้เลยครับ ก็ชื่อผู้ใช้งานตรงนี้เขาจะเรียกว่า username เนาะ เราจะไม่สามารถตั้งชื่อผู้ใช้งานซ้ำกับคนอื่นได้นะครับและวิธีการตั้งชื่อผู้ใช้งานให้ใส่เป็นตัวภาษาอังกฤษ แต่ถ้าในกรณีที่ภาษาอังกฤษที่เพื่อนๆใส่ไปนะครับซ้ำกับคนอื่นก็สามารถใส่เป็นภาษาอังกฤษและตัวเลขต่อจากภาษาอังกฤษได้นะครับ อย่างเช่นนะครับเพื่อนๆชื่อ A ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับตั้งชื่อ A ไปมันซ้ำกับคนอื่นเนาะก็อาจจะใส่เป็น เอ สอง เอ สาม อะไรประมาณนี้เนาะจนกว่าที่ชื่อของเพื่อนๆจะไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับอ่าและชื่อผู้ใช้งานตรงนี้นะครับในกรณีที่เพื่อนๆนะครับเปลี่ยนไปเพื่อนๆจะสามารถเปลี่ยนอีกทีได้หลังจาก สามสิบ วันก็จากตัวอย่างนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนไปผมจะเปลี่ยนอีกทีได้หลังจาก สามสิบ วันก็ในนี้จะมีบอกเนาะว่าเราจะสามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้งานได้อีกทีหลังจากวันไหนอาจากตัวอย่างเป็น สอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับจากตัวอย่างผมเพิ่งเปลี่ยนไปเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเปลี่ยนก็สามารถมาเปลี่ยนในหน้านี้ได้เลยนะครับก็ถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับให้มากดบันทึกตรงนี้เลยและชื่อผู้ใช้งานของเพื่อนๆก็จะเปลี่ยนไปตามที่เพื่อนๆได้ตั้งไว้นะครับก็วิธีการง่ายๆแบบนี้นะครับในการเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ TikTok เพื่อนๆนะครับสามารถไปกดตามได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ